สวัสดีครับผม สวัสดีตอนเช้าๆ พี่น้อง มื้อนี้ก็มาชมสวนครับ กำลังออกดอกครับนี่ บักแตงโลตัสผม ออกดอกแน่ ออกหมากแน่ เพิ่งปลูกนะครับ เพิ่งรู้ว่าดินมันเป็นแบบใดพี่น้อง ยังบ่รู้นะครับ ลองเบิ่งครับว่าสิงามบ่งาม บางอันก็เกิดขึ้นมาก็ตายแน่ครับ บางอันก็หนอนเจาะพี่น้อง ยายังบ่ได้ฉีดครับ มีหนอนแน่ก็เป็นเรื่องปกติแล้วครับนี่ กำลังงามครับ กำลังติดดอก ติดดอกแล้วจั่งใดก็หมากออกครับนี่ มันก็สิเฮ็ดไปจั่งซี้เนาะ สิได้มามัดเครือใหม่ครับ ดึงเครือขึ้นเทิงครับ เป็นตัวปัญหาพี่น้องพุ้น ไปแล้ว แมงเต่าส้มครับ กำลังขึ้นเครือครับ กำลังงามครับ กำลังงาม ทางนั้นก็สิเป็นบักถั่ว บักถั่วกำลังขึ้นพี่น้อง บักถั่วก็มีแค่สองแถวบ่ครับ ถั่วสองแถวพี่น้อง บ่หลายครับ ตายแน่ก็มีครับ อ้าว อิหยังมาทีนี้ แมงเต่าทอง แมงเต่าส้มพี่น้อง หนอนหลายครับ หนอนหลาย เพลี้ยหลายช่วงนี้ กำลังขึ้น พาชมบรรยากาศครับ บรรยากาศตอนเช้าๆ ครับ ดวงอาทิตย์กำลังขึ้นพี่น้อง กำลังขึ้น กำลังงามครับ มื้อนี้อาจสิฮ้อนอีกครับ ฮ้อนมาหลายมื้อแล้ว อาจสิฮ้อนอีกมื้อนี้ ฮ้อนคักฮ้อนแน่ 39 องศา ครับ แปะ 39 หมดแล้วครับ เทิงก็สิเป็น ล้อมพะแยงก็สิเป็นบ่อกบนะครับ บ่อกบ หม่องนี้ก็สิเป็นอัน หม่องผ้ายางดำก็สิเป็นอัน เฮาเลี้ยงปลาเนาะ ปลาดุกปลาเข็งพี่น้อง เข็งบ่หลายครับ แต่ว่าสิเน้นปลาดุกครับ เน้นปลาดุกอุยครับ ไว้ซื้อปลาดุกรัสเซียมาลงอยู่ครับ ตัวใหญ่เนาะครับ เอามาลงเนี่ย เป็นคลองไส้ไก่พี่น้อง ขุดเอาครับนี่ <coughs> ขุดเอา บ่ได้เน้นความงามครับ เน้นว่าเฮาเก็บน้ำอยู่ เลี้ยงปลา แล้วก็เอาน้ำมาหดสวนเนาะครับนี่ หดสวนข้างๆ นี่แหละครับนี่ ใช้เครื่องดึงเนาะครับ คันมันบ่พอ มันจำเป็นพี่น้อง เทิงก็จะปลูกผักครับ ว่าสิลงข้าวโพดนำ ลงเบิดซุอย่างแล้วครับนี่ ลงไปแล้วดอกกระเจียวพี่น้อง ดอกกระเจียวลงไปแล้วครับ อันนี้ก็สิเป็นบ่อกบนะครับ เป็นบ่อกบครับ นี่เป็นหนองนะครับนี่ หนองพักน้ำครับนี่ เฮาเจาะน้ำแล้วก็มาดันมาพี้แล้วครับนี่ พักน้ำมานี่ครับ น้ำโซลาร์เซลล์นะครับ ใส่โซลาร์เซลล์พี่น้อง ตะเว็นขึ้นก็เริ่มแล้วครับนี่ ออกส่ำนี้แล้วครับนี่ น้ำเฮาก็บ่ค่อยมาปานใดเนาะครับ ก็พอใช้ได้พี่น้อง อันนี้ก็สิปล่อยน้ำลงแล้วก็สิเอาปลามาเลี้ยงครับนี่ เลี้ยงปลาตัวใหญ่แล้วครับนี่ น้ำพอดีพอดีแล้วก็สิเอาปลามาลงครับ น้ำมันอยู่ครับ โซลาร์เซลล์กำลังเดินเครื่องเนาะครับ เฮาเจาะน้ำไว้ดนพี่น้อง เจาะไว้ดนหลายก็มีปัญหาเนาะ เจาะไว้ 2 เดือน จั่งมาเปิดใช้ครับ เกิดปัญหาหน่อยหนึ่งครับ ร่องน้ำมันคล้ายๆ ว่ามันยังบ่เข้ามานำ เปิดทีแรกแฮ่งบ่อยากออกปานใดเนาะครับ ออกคราวเดียวก็หยุด ออกคราวเดียวก็หยุด แต่อันนี้ไคแน่เนาะ ไหลส่ำนี้เบิดมื้อ ก็โอเคครับ แต่ว่าต่อไปต่อมาก็สิแฮงกว่านี้ครับ อาจจะแฮงกว่านี้ เพราะว่ามันได้รู้จักน้ำแล้ว รู้จักคลองนะ คลองเฮาดูดมาแล้วเนาะ มันสิเป็นร่องมาแล้ว ก็สิแฮงกว่าเก่าครับ พามาเบิ่งกบครับพี่น้อง มันก็จะเป็นกบน้อย ว่าซื้อมาตัวละบาทบ่ครับ ซื้อมาตัวละบาทมันก็มาอยู่เนี่ย มาทีแรกแฮ่งหงอยเลยครับ ต่อมาต่อมาโดด ตื่นคน แต่ตัวใหญ่เด้ครับนี่ เริ่มตัวใหญ่แล้ว เอามา 3-4 มื้อนี่ คราวเดียวพี่น้อง แล้วก็สิเอาอันนี้มาให้มันอยู่แหน่เนาะครับนี่ เอาผักตบเอานี่มาให้มันอยู่ครับ ข้างใต้ก็หว่านข้าวนะครับ เอาปล่อยแบบธรรมชาติครับ แค่เอาน้ำให้มันเป็นต่องหลองไว้ซื่อๆ ครับ อันนี้ก็หว่านข้าวแล้วพี่น้อง หว่านข้าวไว้ จักหน่อยก็เกิดครับ จักหน่อยก็เกิด หว่านข้าวไว้เป็นฮ่มนะครับ หัวปลอไปแล้วอยู่พี่น้อง กำลังตัวใหญ่ครับ กบอยู่นี่ก็ประมาณ 1,000 ตัวครับนี่ ปล่อย 1,000 ตัวครับอยู่นี่ แต่ถ้าเบิ่งว่าตอนมันตัวใหญ่นี่สิเป็นจั่งใดเนาะ สิโดดโด่งเด่งโด่งเด่งบ่ สิเอาตะไคร้มาผูกอ้อมๆ นี่แหละครับนี่ ปลูกข้างในนะ เหน็บๆ ไว้นี่ ก็สิเฮ็ดให้มันเป็นฮ่มพร้อมเนาะครับ นี่ตะไคร้เฮาก็ได้เก็บกินพร้อมพี่น้อง บ่แม่นว่าเฮาสิมาใช้แต่ข้าวนะครับ มีแต่ตาข่ายซี้นะ เฮาเฮ็ดไว้หม่องส้นหม่องลี้มันครับ เถียงกบก็จั่งซี้แหละครับ หาหม่องพักให้มัน คล้ายๆ เป็นธรรมชาติให้มันครับ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ คลิปนี้พามาชมสวนแล้วก็ว่าโครงการสิเป็นจั่งใดต่อนำ เลี้ยงนั่นเลี้ยงนี่พี่น้อง ต่อไปก็สิเริ่มขยับขยายไปเรื่อยๆ ครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณครับที่มารับชมและติดตามครับผม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะไม่พลาดคลิปต่อๆ ไปนะครับผม คลิปนี้ก็ขอบคุณครับ บ๊ายบายครับพี่น้อง